ครับพี่น้อง FC นะครับ กับสวัสดีพี่น้อง FC เฮานะครับ ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ ตัวเลขนะครับ ชุดตำลาวนะครับ ของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ พี่น้อง FC ครับ มาแล้วนะครับเนาะ อาจารย์เวียงจันทน์บอกว่านะครับ ครับ เป็นชุดแก้มือนะครับ ให้พี่น้องเฮานะครับ ครับ เพิ่นว่าตัวเลขนะครับ จะแก้มือให้พี่ให้น้อง FC เฮานะครับ เอาให้ได้นะครับพี่น้อง เอาตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้อง FC ครับ แอดกะลงให้ไปตามที่พี่น้องเฮานะครับ เรียกร้องมานะครับ ครับ ก็คือตำลาวงวดประจำวันที่ 23 นะครับ วันจันทร์ที่ 23 เอา ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง FC ครับ วันจันทร์ที่ 23 2568 นะครับ ครับ ตำลาวนะครับ อ.เวียงจันทน์นะครับ พี่น้อง FC ครับเด่นนะครับพี่น้อง FC ตัวเด่นของอาจารย์เนาะครับเนาะ มี3นะครับ มี0นะครับพี่น้อง <coughs> มี1นะครับ มี5นะครับ ครับมี3มี0มี1มี5นะครับนี่คือเลขตัวเด่นนะครับของอาจารย์นะครับ ครับก็คือเลขวินเนาะครับเนาะ ครับวิ่ง1นะครับ รูด1นะครับพี่น้อง เม็ดเดียวนะครับ ความหมายเม็ดเดียวนะครับพี่น้องซี่ก็คือตัว ที่อาจารย์เพิ่นมักชอบนะครับ ครับเพิ่นบอกว่านะครับ เอาเดี๋ยวลุ้นกันนะครับพี่น้องซี่เม็ดเดียวนะครับ01นะครับ ครับชุดจับคู่ตัวเด่นคือกันนะครับเนาะแต่ว่าอาจารย์เพิ่น มักชอบแห้งก็คือ01นะครับ30นะครับ35นะครับ50นะครับพี่น้อง51นะครับ เอาตัวเลขทั้งเบิดนะครับมีอยู่5คู่นะครับพี่น้อง FC ครับส่วน ยังเหลือตัวใดที่อาจารย์บ่ทันจับนะครับพี่น้องก็คอมเมนต์มาได้แล้วครับเด้อ ครับเพราะว่าอาจารย์เพิ่นตั้งจับให้แค่นี้นะครับ เลขวิ่งนะครับ วิ่ง 1 รูด 1 นะครับ เอาส่วนตัวอยู่ข้างล่างนะครับ บ่แม่นตัวรองนะพี่น้องเอฟซี หรือว่าโค้งสุดท้ายยังไม่เป็นตัวฟันธงของอาจารย์นะครับ ก็บอกบ่รู้นะครับเนาะ ครับ อาจารย์ส่งมาให้ล่วงหน้านะครับ เพิ่นว่าถ้าส่งจ่อมือนะครับ มักจะบ่ค่อยแม่น บ่ค่อยปังนะครับ พี่น้องเอฟซี เพราะว่ามักจะดังแล้วก็บ่ออกพร้อมนะครับ อาจารย์ว่าจั่งซั้นนะครับเนาะ ครับ ก็คือแนวทางที่มาฝากพี่ตอนน้องเฮานะครับ ครับ งวดประจำวันจันทร์นะครับ พี่น้องเอฟซี ครับ วันจันทร์ที่ 23 นะครับ ครับ เดือนมิถุนายนนะครับ 2568 นะครับ เอาแคปหน้าจอนะครับ พี่น้อง ครับ เลขวินนะครับเนาะ 3015 นะครับ ตัวเด่นของเพิ่นนะครับ พี่น้องเฮานะครับ มักชอบเลข 3 เลข 1 เลข 0 เลข 5 นะครับ ก็เป็นตัวเด่นสำหรับเลขวิ่งได้นะครับ เพราะว่าลาวพัฒนานะครับ ออกรอบเดียวก็คือทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอาวิ่ง 1 รูด 1 นะครับ เม็ดเดียว 01 นะครับ อ้าว เสียมาออกตัวเก่าอยู่บ่พี่น้อง กับแนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ เพิ่นบอกว่านะครับ เอามีลุ้นนะครับ งวดวันจันทร์นะครับ ครับ ชุดจับคู่ก็คือ 30 35 นะครับ 50 51 นะครับ พี่น้อง อ่ะ แคปหน้าจอครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ พี่น้องเอฟซี ครับ ก็ขอให้พี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนเนาะครับ เอาให้โชคๆ มันๆ นะครับ เฮงๆ ปังๆ นะครับ กับแนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ